ท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านนะครับมาที่วิทยาลัยนาฏศิลป์นะครับ นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็ซึ่งเป็นเพียงแค่หนึ่งในสิบสองแห่งของเมืองไทยที่ได้มีการเอาสืบสานนะครับดนตรีนะครับและนาฏศิลป์และทุกๆอย่างครับที่เป็นเรื่องราวของศิลปะนะครับและวันนี้ครับเราก็พาท่านนะครับมาพบกับ ผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์อูมินะครับซึ่งท่านเป็นครูบาอาจารย์ครับท่านเป็นบุคคลสำคัญ ของเมืองไทยท่านหนึ่งครับซึ่งได้ช่วยสั่งสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับมากมายในเชิงของดนตรีไทยนะครับให้สืบสานต่อไปนะครับอย่างยั่งยืนนานนะครับวันนี้ผมพาท่านนะมาพบกับนะครับครูนวลครับ ได้ยินว่ามีอยู่ช่วงครูรู้สึกครูนวลจะมีปัญหาสุขภาพครับไม่ทราบว่าเป็นอะไรครับครู
หนัก มีค่ะ เป็นเบาหวาน
เบาหวานเหรอครับ แล้วเป็นมานานยังครับ
สิบสอง ปี
ตอนที่ตรวจพบนี่คือบังเอิญพบหรือว่ายังไงครับครู
ก็มีอาการ มีอาการ มันผอมลง
ผอมลง
พอผอมลงก็ ก็มีแผล พอมีแผลก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าแผลมันจะหายยาก แล้วทำไมหายยาก เราไปเที่ยวทะเลกันแล้วก็โดนปะการัง
ครับ โอ้ครับ
แล้วก็อาทิตย์หนึ่งก็ไม่หาย สองอาทิตย์ก็ไม่หาย ก็
ทั้งที่เราเราทายาแล้วยาแดงทาทาทาอะไรครูทาอะไร
ทายาอ่า ทา ทาไอ้เบตาดีนพวกเนี้ยค่ะ
อ๋อครับ
แล้วก็ทำไมไม่หาย ปกติเราก็สักวันสองวันมันก็หายนะ
ครับ
ก็ ก็สงสัย ก็ ก็ไม่ได้คิดอะไร แต่ว่าเพราะเรา เราก็ไปตรวจสุขภาพประจำปี
อืม
ก็เลยรู้ว่าเป็นเบาหวาน เพราะน้ำตาล สองร้อยแปดสิบสาม จำได้
สองร้อยแปดสิบสามโอ้โหแล้วคนปกติต้องประมาณเท่าไหร่ครับครูครับ
ก็ ร้อยยี่สิบ เบาหวานมันจะเข้าห้องน้ำบ่อย
ครับ
แล้วก็หิว ตอนนั้นก็ยังไม่รู้ทำไมเราหิวเยอะ
อืม
หิวน้ำต้องกินน้ำ
ครับ อ๋อ
ก็ตอนนั้นยังไม่รู้ เพิ่ง เพิ่งมารู้พอรู้ พอเป็นเบาหวานเราก็มาอ่านอาการ อ๋อ เราเป็นเบา
อ๋อคือมันมีอาการส่อแล้วเพียงแต่ว่า
ค่ะ
เราไม่เคยคาดคิดมาก่อน
เราไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่าเราจะเป็น
อ่า
เรา เราคิดว่าเราไม่เป็น
ครับ
เราไม่เคยนึกว่าเราจะเป็น
แล้วคุณหมอท่านให้ยาหรือให้ทำอะไรครับ
ให้ยาค่ะให้ยาก็กินก่อนอาหาร
ก่อนอาหาร
เม็ดหนึ่งหลังอาหารสองเม็ด
อ่าครับ อ๋อครับ
เช้าเย็น
เช้าเย็น
ค่ะ
ก็เป็นหนึ่งบวกสองเป็นสามต่อมื้อ
ค่ะค่ะ
วันนึงก็หกเม็ด
ค่ะ
กินยาไปแล้วน้ำตาลมันลดลงไหมครับครู
ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่มันมันก็แกว่งแกว่ง
หมายถึงว่าพอกินยาปุ๊บสักพักครูก็ไปไปตรวจน้ำตาลอีกอีกอีกนิดนึง
ถ้ากินยาอย่างเดียว ค่ะ
แล้วก็ปรากฏว่าไม่
ก็ยังสูงอยู่
ยังเท่าไหร่ครับครูสองสองร้อยไปไป
สูง สองร้อยสามสิบสองร้อยห้าสิบสองร้อยหกสิบสองร้อยแปดสิบ
อ๋อ ขนาดกินยาแล้วก็ยังลงนิดหน่อยแต่ลงไม่มากกินยาเยอะๆนานๆกลัวไหมครับครู
ร้อยค่ะ กลัวสิคะเพราะเราต้องอ่านเราอ่านเราอ่านเราเราเราต้องหาความรู้
กลัว อืม
เรากินยาตัวนี้มันจะทำให้ไตเรามีปัญหากินยาอ่า
อ๋อไต ครับ
เป็นยาตัวนี้ทำอะไรทำให้เรามีปัญหาเรื่องเราเราก็ไม่อยากจะกินเยอะ
อ๋องั้น
เราก็ต้องหาอาหารเสริม
หาเสริมกินเหรอครับอ๋อโอ้แล้วครูกินอะไรบ้างครับ
กินหลายอย่าง
อ๋อเช่นอะไรบ้างครับลองลองยกตัวอย่างมาฮะ
สาหร่าย
อ่าสาหร่าย
พวกพวกสมุนไพรที่เขาบอกมารุงมารุมพวกเนี้ย
นะครับ
สมุนไพรกินเยอะๆก็ไม่ได้
อ๋อเป็นอย่างนั้นเหรอครับอ๋อสมุนไพรนี่คือถ้ากินเยอะก็
ค่ะค่ะ ก็เป็นอันตรายเหมือนกัน
อ๋อครับแล้วน้ำตาลเป็นไงครับพอกินสมุนไพรแล้วพวกนี้ครับ
ก็ปกติไม่ได้เปลี่ยนแปลง
อ๋อมไม่ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ช่วยเท่าไหร่
อ่าครับแล้วเอ่อครูทำไงต่อครับ
ก็เจอลูกศิษย์ช่วงนั้นก็จะไม่สบายมากก็บอกว่า ครูขอร้องหน่อย
ครับ
ช่วยช่วยช่วยกินอันนี้ให้ให้ให้หนูหน่อยนะเพราะหนูหนูรู้แล้วครูจะต้องกินบอกว่า
อืม
ก็กินมาตั้งเยอะแล้ว
ครับ
มันก็เหมือนเดิมปกติเขาบอกว่าลองกินดูครูลองกินดู
คือแรกๆนี่ถามตรงครูเชื่อไหมว่ามันจะช่วย
ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่ากินมาหลายยี่ห้อแล้วมันก็ไม่ไม่ได้ผลอะไรที่กินเพราะว่าเขาบอกว่าเอาก็ลองดูก็ราคาเราก็ยังเราก็ซื้ออย่างอื่นกินมาตั้งเยอะก็ลองอันนี้สักยักสักสักครั้งดู
อืม ครับ อืม ครับ มีการตรวจน้ำตาลเนี่ยบ่อยไหมครับ
ตรวจเองตรวจบ่อย
ตรวจ อ๋อตรวจเองได้เลยอ๋อมีมีเครื่องมือ
ก็มีที่เจาะเครื่องมือ
อ๋อซื้อเครื่องมือมาเลยเนาะเพื่อเพื่อเพื่อความปลอดภัย
เพื่อว่าเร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 ากินอะไรไปเรารู้ว่านี่เรากินอันนี้มันจะเป็นน้ำตาลมันจะสูงสูงไหม
ครับ
สมมติวันนี้เรากินผลไม้แช่อิ่มน้ำตาลมันจะสูงขนาดไหน
อ๋อ
กินคือมันสูงหมดอะทุกอย่าง
ครับ
ไม่รู้สูงสูงด้วยว่าเราไม่ได้กินอะไรเลยบางทีเราไม่ได้กินอะไรเลยมันก็สูง
อืม หลังจากที่ได้เจออูมิแล้วเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็ก็ลอง
ลอง
ก็ลองกิน
ครับ
ซองหนึ่ง
ครับ
เช้าขึ้นมาก็น้ำตาลเช็คเอง
เช็คเองมีเครื่องเช็คด้วย
เจ็ดสิบแปด
เฮ้ย ตรวจผิดหรือเปล่า
ตรวจสองครั้ง
ตรวจสองครั้งครั้งแรกคือไม่เชื่อเหมือนกันใช่ไหม
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อเจ็ดสิบแปด
ว่าเฮ้ยโทรหาปิ้วเจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
เจ็ดสิบแปด
ครับ
ก็ ก็ทีนี้พออีกวันก็ลองอีก
แล้วแล้วแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวครูทำไงคือจดเจ็ดสิบแปดก็เลยเจาะอีกครั้งหนึ่ง
เจาะอีกครั้งหนึ่ง
เออคือเปลี่ยนเปลี่ยนนิ้วอะไรว่าเถอะแล้วเป็นเท่าไหร่
เปลี่ยนเนี่ยค่ะค่ะเปลี่ยนเข็มก็เท่าเดิม
เท่าเดิม
ทีนี้ก็ลองของ
ลองของ
ทีนี้ก็ลองของ
ลองของเป็นยังไงครับ
กินสังขยา <laughs> กินข้าวเหนียวสังขยา
เดี๋ยวเดี๋ยวครูครูเพิ่งกินวันที่สองไม่ใช่เหรอ
ใช่
ทำไมลองของเร็วจังล่ะครับ
ก็ลองดูก็ทำไมมันลดเร็วอ่ะ ก็ลองกินดูว่าถ้าเรากินปกติถ้าเรากินตัวนี้
อ่า ครับ
เราไม่ได้กินอูมินะ
อ่าอ่าอ่า
เรากินอ่าข้าวเหนียวสังขยานะ เช้าขึ้นมานะร้อยแปดสิบ
ครับ ร้อยแปดสิบอ๋อเคยเคยเทสมาแล้วในในเมื่อก่อน
อ่า อ่า test test แล้วก็คือเราจะไม่กล้ากินแม้แม้แต่ผลไม้อบแห้งอ่ะก็ยังสูง
อ๋อ ครับ
กินไปสักเม็ดสองเม็ดเช้าขึ้นมาลองเจาะดูมันก็สูง
อ๋อ
ก็ลองกินดูก็น้ำตาลก็ไม่ไม่เก้าสิบหกรู้สึกครั้งที่สอง
ครับ แม้กระทั่งกิน
มันก็ไม่ถึงร้อย
ข้าวเหนียวสังขยาเนี่ยนะกินซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเท่าไหร่ฮะร้อยแปดใช่ไหมครับ
ค่ะขึ้นสูงเยอะเลย
พอกินอูมิแล้วเนี่ยนะครับอ่าแล้วก็วันที่สองเลยเนาะกินข้าวเหนียวสังขยาวันรุ่งขึ้นแทนที่จะเป็นร้อยหกสิบร้อยแปดสิบกับ
ก็รู้สึกจะเก้าสิบหก
เก้าสิบหกโอ้นี่มันอยู่ในเกณฑ์ปกตินะ
ก็จะเช็คทุกวันพอกิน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 ทุกกินทุกวันเช็คทุกวัน
ครับ ครับ
เช็คไปเช็คแล้วก็บอกอยู่ทุกวัน
อืม
ไม่เกินร้อย
ไม่เกินร้อยเลยเหรอ
ไม่เกินร้อยไม่เกินร้อยไม่เกินร้อยกินอะไรก็ไม่เกินร้อย
ครับ
กินปกติเลยคราวนี้ก็ลองกินปกติกินกินข้าวกินอะไรก็ไม่ไม่คุมไม่คุมลองลองไม่คุมก็กินปกติ
คือเลิกเลิกคุมแล้ว เลิกคุมแล้ว ครับแล้วเป็นไงบ้างครับครู
ก็ไม่ถึงร้อยน้ำตาล
อ๋อแสดงว่าคุมอยู่เรียบร้อยแล้วครูว่ามันคุ้มไหมเนี่ยนะครับกับสิ่งที่รับเนี่ยครับ
คุ้มค่ะ
คุ้มนะครับ
คุ้ม
ยืนยันว่า
ยืนยัน
<laughs> นะครับ
ตอนนี้พี่ชายก็กินอยู่
เอาพี่ชายกินอยู่พี่ชายเป็นอะไรครับ
ค่ะพี่ชายก็เป็นเป็นเบาหวานเหมือนกันฉีดแล้ว
อ๋อเบาหวานเหมือนกันนะครับ
อ่า
คือแหมเป็นเป็นเป็นตระกูลเนาะ
ก็ก็เข้ามาที่บ้านไงก็ดูรายการเคเบิลทีวีเขาก็กดโทรศัพท์บอกจะทำอะไรเขาบอกจะสั่งซื้อบอกหยุด
ครับ ครับ อ่า หยุด
กินนี่
อ๋อคือ <chuckles>
เดี๋ยวสั่งให้กินอันนี้
อ่าอ่าครับ
แล้วก็ก็สั่งซื้อให้พี่เขาไปกินเสร็จแล้วเขาก็โทรบอกผิวกินแล้วนะ
เออ
วันนี้อยากจะกินข้าวเหนียวข้าวข้าวต้มมัด
ข้าวต้มมัด
สักสักคู่นึง
สักครู่หนึ่ง <chuckles>
เขาก็ลองเหมือนกันนะตอนนี้เขากินอยู่ตลอด
เลยครับ แล้วเป็นไงบ้างตอนนี้
เขาก็ก็ดีบอกก็โทรไปถามน้ำตาลเท่าไหร่อ๋อเจ็ดสิบแปด
นะครับ เจ็ดสิบแปดแล้วเหรอ
เขาก็ไม่ไม่เกินร้อยเหมือนกัน
อ๋อ โอ้ยคุมได้อีกแล้วเหรอนี่คือพี่ชายแท้ๆเลยไหม
พี่ชายแท้ๆเลยถ้าผู้ที่เป็นเบาหวานก็อยากจะแนะนำให้ให้ลองอูมิรับรองว่าดีดีดีจริงๆค่ะบอกไม่ได้มากกว่านี้แล้วอ่ะมากกว่าดีแล้วอ่ะ มันก็ดีค่ะ
ครับ
ก็มันได้ผลเห็นที่เห็นชัดเจนชัดเจนมากๆค่ะ